ดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับวันนี้นะครับเฮียมีกิจกรรมดีๆจากทางกาโตะนะครับเครื่องดื่มกาโตะนะครับมานำเสนอนะครับผมกาโตะ Big Summer ส่งรหัสใต้ฝาแจกสะบัดจุกๆรับซัมเมอร์นี้ชวนเพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมส่งรหัสใต้ฝาลุ้นรางวัลมากกว่า200รางวัลและเราพิเศษ special ดีต่อใจสุดๆอย่ารอช้าห้ามพลาดนะครับร่วมกิจกรรมนะครับซื้อกาโตะ Big Summer 3รสชาติใหม่วงเล็บนะฮะซื้อสินค้ากาโตะ Big Summer 3รสชาติใหม่เท่านั้นนะครับ mango นะครับ บินซูนะครับ mango บินซูก็ มะม่วงอะไรวะบินซูนี่ถ้าเป็นไทยก็มันคือบินซูอะแล้วมันเขาเรียกอะไรน้ำแข็งใสอะน้ำแข็งใส mango นะครับ แอปเปิล ครีมโซดานะครับแล้วก็คาราเมล butter beer นะครับ3รสนี้เท่านั้นที่ 7-Eleven และราคาทั่วไปสามารถส่งรหัสใต้ฝาเข้าร่วมกิจกรรมได้2วิธีนะครับ1วิธีที่1ส่งใต้ฝานะครับมันจะมีรหัสมาให้อยู่แล้วดอกจัน467ดอกจัน66ดอกจันแล้วก็รหัสใต้ฝา10หลักสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับแต่ว่าวิธีแรกนี้จะต้องเสียค่าส่งครั้งละ3บาทนะครับโดยเฉพาะ3เครือข่ายนั้นเท่านั้นก็คือ dtac True Move และ AIS นะครับถ้าคุณใช้ซิมมือถือค่ายอื่นที่ไม่ใช่3ค่ายนี้นะครับไม่สามารถส่งชิงโชคได้นะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าเสียรหัสละ3บาทนะครับวิธีที่2สแกน QR code ข้างขวดนะครับลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหรือกดลิงก์เข้าไปที่ หน้าเพจและหน้าเว็บนะครับสงวน1รหัสต่อ1สิทธิ์เท่านั้นนะฮะ1รหัสสามารถส่งได้แค่1ช่องทางเท่านั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์เพจกาโตะ ฟุตฟานพร้อมแชร์โพสต์นี้เป็นสาธารณะนะครับก็วิธีที่2นี่รู้สึกจะไม่เสียเงินนะครับแต่ว่าคุณต้องเข้าไปส่งรหัสภายในเว็บเพจนะครับผม มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลมากกว่า200รางวัลมูลค่ากว่า 1.31,349,000 บาทรางวัลที่1 iPhone 14 นะครับ128 จิกนะครับจำนวน20รางวัลรางวัลละ 32,900 บาทมูลค่า 658,000 นะครับวันที่2เป็นสร้อยคอทองคำ1สลึงนะครับจำนวน40รางวัลนะครับรางวัลละ 7,900 บาทวันที่3เป็นบัตรเติมเงิน True Move True Money Wallet นะครับ เป็นบัตรเติมเงิน True Money Wallet จำนวน150รางวัลรางวัลละ500บาทรวม <coughs> มูลค่า 75,000 บาท รางวัลพิเศษ special package ทัวร์ญี่ปุ่น Universal Fuji Lavender จำนวน3รางวัลรางวัลละ2ที่นั่งมูลค่ารางวัล 100,000 บาทรวมมูลค่า 300,000 บาทเฉพาะ เมื่อส่งรหัสใต้ฝาคาโตะ Big Summer รสชาติคาราเมล Better Beer เท่านั้นนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณอยากลุ้น แพ็กเกจทัวร์ญี่ปุ่น Universal นะครับให้ ซื้อนะครับ กาโตะ คาราเมล Better Beer เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นรสอื่นนะครับ ไม่ได้ลุ้นนะครับกลายเป็นลุ้น iPhone แทนนะครับหรือว่าสร้อยคอทองคำแทนนะครับประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่า ซื้อคาราเมล Better Beer เนี่ยก็น่าจะได้ลุ้นไปทัวร์ญี่ปุ่นกันที่ Universal นะครับ ร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันที่1มีนาคมถึงวันที่7พฤษภานะครับประกาศรายชื่อวันที่31พฤษภาคม66นะครับเงื่อนไขเพิ่มเติม บลาบลาบลานะครับ พูดง่ายคือไม่สามารถโอนสิทธิ์ให้คนอื่นได้นะครับสมมุติเราส่งให้น้องชื่อน้องส่งไปน้องได้ไปเราไม่ได้ไปนะครับประมาณนี้นะครับ <laughs> หรือว่าส่งชื่อแม่ไปนะครับแม่ได้ไปเราไม่ได้ไปประมาณนี้นะครับ แล้วสมมุติถ้าสมมุติเราได้ไปแต่ว่าเราไม่อยากได้อะเราขอเป็นเงินได้ไหมไม่ได้นะครับไม่สามารถเป็นอะไรเป็นเงินทองได้ สงวนสิทธิการเปลี่ยนแปลงแล้วหน้านี้ก็แล้วสรุปก็คือสมมุติถ้าเราโชคดีมากๆเราได้มากกว่า1รางวัลนะครับ ก็เขาก็จะให้รางวัลสูงสุดแก่เรา1รางวัล รางวัลอื่นคือจะไม่ได้เพราะว่าคุณมีสิทธิ์ได้แค่รางวัลเดียวนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่หน้าร้อนนะคะอากาศร้อนมากนะครับ ไปหาเครื่องดื่มดีๆสักอันหนึ่งสักอย่างหนึ่งกาโตะเป็นสิ่งที่ เราควรที่จะซื้อในเซเว่นเรามาดื่มสามรสชาติที่อยู่ในรูปนี้นะครับ ถึงจะสามารถส่งรหัสมาชิงโชคได้นะครับก็สามารถดื่มแล้วคลายร้อนแล้วสดชื่นแล้วยังได้มีโอกาสได้ iPhone ด้วยนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะไปซื้อกาโตะที่เซเว่นนะครับหรือราคาอื่นที่ก็ที่มี3ยี่ห้อ3รสเนี้ยนะครับก็สามารถที่จะร่วมสนุกได้ถึงวันที่7พฤษภานะครับ